สอง หนึ่ง ลูกจับยังไงก็ได้ 395 แต่ว่า 95 งวดนี้มันมี 9 เนาะ 9 9 อะไร 95 97 91 เลข 7 เป็นเลข 1 เลข 4 ได้นะลูกนะ 7 แปลงนะลูกนะ 1 4 ได้ก็แล้วแต่ ข้างบนก็ 47 ก็ตรงกับพญานาค 41 เนาะ เราจุดต้นหมากเตี้ยได้ 914 นะคะ แต่ว่าประทัดวันนี้ 395 ลูกทุกคนจ๋า บอกบุญไปทุกคนเนาะ 975 นี่แหละลูก แต่ไม่ชอบตามทะเบียนนะ มันมา 395
อุ้ย 975 ธูปพญานาค
แล้วนะไหน